ปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว
ใช่ครับ
นะคะ เรื่องของดาวมฤตยู
ดาวมฤตยูอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงได้อิทธิพลของมฤตยูที่ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ
ค่ะ
พอเราพูดไปเนี่ยปรากฏว่าก็มีท่านผู้ชม มาถาม มาหาที่บ้านเลยมาหาที่ออฟฟิศผมเขาบอกว่าเขาไม่สบายใจเพราะว่ายุทับเพราะว่าเขาไป
ค่ะ ค่ะ อืม
search ในเน็ตเนี่ยพบว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งการทำลายล้าง
ค่ะ
แล้วก็เวลาเข้าที่ไหนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและทำให้สิ่งเก่าๆเนี่ยมันหมดไป
อืมแต่อ่านเจอแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะอาจารย์อืม
เขาตกนะเขาบอกว่าทำให้สิ่งดั้งเดิมเนี่ยจะถูกทิ้งไปหมดเลยแล้วในนักโหราศาสตร์ก็เขียนไว้น่ากลัวมาก
ค่ะ อืม
มันเป็นดาวที่ทำให้อาจจะต้องถึงขั้นตายจากกันไปเลย
ค่ะ
เนี่ยก็เลยบอกว่าอาจารย์มีวิธีการสะเดาะเคราะห์แก้กรรมอะไรกันไหม
ค่ะกลัวใช่ไหมพอได้ยินมาแล้วกลัวอืมค่ะ
ชากลัวก็ไม่สบายใจก็กลัว ผมบอกว่าผมเลยเล่าให้ฟังบอกว่าชีวิตผมเนี่ยถูกมฤตยูทับตอนที่อยู่ราศีมีนผมเป็นคนลัคนาราศีมีนนะ
ค่ะ
ผมบอกผมทับมา7 ปีผมยังหัวเราะชิวๆอยู่เลยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
อืม ค่ะไม่งั้นโอ้โฮคนคงเป็นอะไรกันมากมายไปแล้ว
ครับ นั่นแหละก็คือตรงนั้นไงที่เราบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องถึงขนาดที่จะต้องกังวลถึงขนาดนั้นแต่เราต้องอยู่กับมันแต่ว่าตอนที่มฤตยูทับผมเมื่อ7
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วเปลี่ยนแปลงเยอะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงเยอะชีวิตผมเปลี่ยนไปหลายๆรูปแบบนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยอยากจะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าไอ้จริงๆเนี่ยมันไอ้เรื่องเคราะห์กรรมที่เรากำลังว่ามันเนี่ยมันจัดการได้ไหม
ค่ะ อืมนะคะ
ตั้งใจมาพูดให้รู้แล้วมันจัดการยังไง
วันนี้ก็เลย มีหัวข้อนี้เกิดขึ้นมานะคะเพราะคุณผู้ชมนี่เองแต่ว่าสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรื่องราวของดาวมฤตยูว่าส่งผลแบบไหนต่อ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับต่อ
ภาพเล็กภาพใหญ่อย่างไร
ใหญ่ใช่เราบอก ครับ
นะคะบอกหมดเลยละเอียดยิบเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ด้วยทาง YouTube
ครับ
Miracle Channel TV Thailand นะคะก็จะเป็นเทปของสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ ใช่แล้วทีนี้เขาบอกว่ามันมีข้อกรรมแล้วจะทำกันยังไงดี
ค่ะ
ที่เรามาต้องตั้งคำถามตรงนี้ก่อนคุณแพร
ค่ะ
เขาบอกว่าทำไมโหราศาสตร์ถึงอ่านข้อกรรมได้ คุณแพรพอเข้าใจตรงนี้ไหม
อืม นั่นน่ะสิคะทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะมีใครรู้แม้แต่โหราศาสตร์
ใช่ คือนักโหราศาสตร์มักอธิบายให้คนมาดูดวงว่าดวงเนี่ยเป็นเครื่องมืออ่านกรรมเก่าหรือบุพกรรมที่มาจากชาติก่อน
อืม แล้วดวงรู้ได้ยังไงว่าเราเคยทำอะไรไว้
ก็นั่นน่ะสิดวงรู้ได้ยังไงว่าทำยังไงไว้เพราะว่าดวงเนี่ยเป็นการเก็บสถิติย้อนหลังมาว่าใครเกิดตายใต้ดาวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีผลให้ชีวิตในอนาคตเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
มันมี
แต่ค่ะ
ทีนี้ถามว่าหมอดูเองรู้ไหมมันเป็นกรรมเก่ามาจากชาติก่อนไม่มีใครทราบ
ค่ะ
แต่ทีนี้คนเนี่ยเวลาชีวิตไม่ดีเนี่ยตกระกรรมลำบากเนี่ย ก็ไปหาพระพระท่านบอกว่าโยม
อืม
มันเป็นกรรมเก่านะโยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยที่มาดูดวงเนี่ยก็กลัวเรื่องเคราะห์กรรม อยากจะรู้ว่ากรรมเก่าตัวเองทำอะไรไว้เพื่ออยากไปล้างกรรมเก่า
อืม
เพราะฉะนั้นจึงมีวิธีการล้างกรรมเก่าเกิดขึ้นนึกออกไหมฮะนั่นก็คือ
ค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะล้างกรรมเก่ากัน
ใช้คำว่าล้างนี่ก็ต้องถามอาจารย์ต่อไปนะคะว่าคำว่าล้างนี่มันล้างได้หมดจริงๆเหรอคะ
คือจริงๆมันต้องเริ่มคำถามที่ว่าแล้วเรารู้ได้ไงเราทำกรรมอะไรไว้
นั่นน่ะสิคะ
<laughs>
จะมีใครรู้ได้ยังไงคะว่าเราเคยทำอะไรเอาไว้ตัวเราเองเรายังไม่รู้เลยอะ
ใช่ครับ คน เราไม่รู้คนที่รู้เนี่ยก็คือคนที่สามารถฝึกกรรมฐานนะ ฝึกถึงขั้นกรรมฐานนะวิปัสสนากรรมฐานให้ถึงกันปัญญาและถึงฌานสมาบัติที่มองให้เห็นอดีตได้
อืมผู้ปฏิบัติ ค่ะ ค่ะ
ถึงรู้ว่ากรรมเก่าคืออะไร
อืม
แต่โดยทั่วไปโหราศาสตร์เนี่ย เป็นเครื่องมือสะท้อนกรรมเก่าแต่ไม่ใช่บอกได้ว่าเป็นกรรมอะไร
ค่ะ ว่าทำมาเยอะแค่ไหนหรือว่าอย่างไรแต่สามารถบอกได้ว่าชีวิตคุณจะดีหรือไม่ดีตรงไหนจุดไหนอย่างไร
ไม่ทราบไม่มีใครทราบ ใช่ครับมันเป็นเพียงการให้รู้คร่าวๆเป็นเครื่องมืออย่างหยาบพอให้รู้ว่ามันมีข้อกรรมอะไรที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เป็นการอ่านกรรมเก่า
อืม อื มค่ะ ค่ะ
อย่างที่เราเข้าใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในทางหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่า กรรมเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภท
ค่ะ
คือกรรมเก่านะกรรมเก่าก็คือบุพกรรมหรือกรรมที่เคยผ่านมาในอดีตหรือผ่านมาในอดีตแล้วกำลังแสดงผลณปัจจุบัน
อืม
กับกรรมประเภทที่2คือกรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่ส่งผลแต่มันจะไปส่งผลในอนาคต
อันนี้คือกรรมใหม่ที่เราทำใหม่ในชาตินี้
กรรมใหม่ใช่เราใช่ครับในเรื่องกรรมปัจจุบันหรือกรรมใหม่ที่จะแสดงผลในอนาคต
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในทางโหราศาสตร์เขาต้องบอกว่าเมื่อเรามีกรรมเนี่ยหรือเรามีกรรมเก่าหรืออะไรเราไม่รู้แหละแต่เราเชื่อว่ามันเป็นกรรมเก่าเนี่ย
อืม
การจัดการเรื่องกรรมในทางโหราศาสตร์จึงแบ่งเป็น2วิธี
ค่ะ
วิธีที่1นะก็คือใช้วิธีสร้างกรรมดีเพื่อลดทอนกรรมเก่า
อืมอันนี้ก็คือง่ายที่สุดเลย
ใช่ครับก็หมายความว่าเราอย่าไปสนใจว่ากรรมเก่าคืออะไร
ค่ะ
เราสร้างแต่สิ่งดี
ค่ะในทุกๆวันในชีวิตของเราเนี่ยแหละ
ๆใช่ครับเราสร้างสิ่งที่ดีๆแล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็มีการปล่อยนกปล่อยปลา
ค่ะ
ปล่อยสิ่งมีชีวิตช่วยสิ่งมีชีวิตอาจจะ บริจาคเงินช่วยโรงพยาบาลช่วยคนป่วยช่วยอะไรก็แล้วแต่หรือว่าสร้างถาวรวัตถุหรือบวชพระบวชสงฆ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือการให้บางคนก็บริจาคโลหิต
ค่ะ
นะครับบางคนก็ซื้อโลงศพแล้วบางคนก็
ค่ะ
ให้ใช้วิธีการบริจาคเพื่อสร้างกรรมดี
โอ้โฮมีหลากหลายรูปแบบในการทำความดี
เยอะแยะมาก ซึ่งท่านผู้ชมสามารถเลือกใช้วิธีนี้ได้วิธีนี้ก็คือการสร้างกรรมดี
ค่ะ อันนี้ไม่ยากเลยเนาะ
ใช่แล้ววิธีการสร้างกรรมดีไม่ใช่บริจาคนะครับ
ค่ะ
แค่ทำตัวดีๆ
ค่ะ
มีศีลมีธรรม
ช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่ครับแล้วก็แค่ปฏิพฤติตัวดีเป็นคนดีนะฮะมีศีลมีธรรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไม่สร้างกรรมที่ไม่ดี
ถูกฮะ มันก็เป็นกรรมดี
มันก็เป็นกรรมดีแล้ว
และกรรมดีนั้นมันก็จะสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไปลดทอนกรรมเก่า
ค่ะ
นะครับทีนี้ในหลักการของกรรมเนี่ยเราบอกไว้ว่ากรรมนี้ลดไม่ได้เพิ่มไม่ได้
ค่ะ
แถมก็ไม่ได้แจกก็ไม่ได้โอนก็ไม่ได้ให้ก็ไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะแต่เวลาเราสร้างกรรมดีขึ้นมากๆเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถเอากรรมดีเราไปชดเช
ค่ะ
ยในกรรมที่เคยทำมาแล้วเราเรียกอโหสิกรรม
ให้มันเบาบางลงเหรอคะอาจารย์
ไม่ใช่มันต้องไปชดเชยไง
อา
เราจึงมีคำว่าอโหสิกรรม
อื
คุณแพรเคยได้ยินไหม
มค่ะ
ก็เหมือนว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มาเรามีกรรมกับเขาพอเราสร้างกรรมดีๆแล้วเราอุทิศส่วนกุศลไปเนี่ย
ที่เราทำอืมให้เขา
เขาก็มีความรู้สึกว่า เขาได้แล้ว
ค่ะ
เขาพอแล้ว
ค่ะ
มันเป็นอโหสิกรรม
ค่ะ
นั่นแหละครับคือเรื่องหนึ่ง
ก็จะหายซึ่งกันและกัน
ใช่ครับนี่คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการสะเดาะเคราะห์หรือว่าในการแก้กรรม
ค่ะ ค่ะ แล้วง่ายมากเลยอืม
ครับแล้ววิธีที่สองเนี่ยก็คือการใช้พิธีกรรมทางโหรมาแก้ไข
ว้าว มีแบบนี้ด้วยนะคะ
นะ มีวิธีที่สองก็คือการใช้พิธีกรรม นะทางโหร
ค่ะ
พิธีกรรมมีเยอะมากครับพิธีอันแรกก็คือวิธีล้างอาถรรพ์ เราเคยมาพูดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันล้างอาถรรพ์
ค่ะก็คือวัน
คุณแพรจำได้ไหม วันที่วันคือไม่ใช่วันล้างอาถรรพ์แล้วมันจะมีวันพิเศษตามปฏิทิน
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งมีไม่กี่วัน
ค่ะ
เราเคยบอกแล้วว่า
อาจารย์เคยบอกแล้ว
ตั้งแต่ต้นปี
ก็ต้องไปย้อนดูใน YouTube นะคะ
ใช่ ว่าวันไหนจะทำพิธีล้างอาถรรพ์
ค่ะ
อันที่สองก็คือทำพิธีบังสกุลบังสุกุลตาย
อืม
เป็นบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำพิธีรับเคราะห์
ค่ะ
รับพระเคราะห์
ค่ะ
นะครับก็จะทำกันบ่อยนะครับ
บังสุกุลนี่เขาว่าเหมือนเกิดใหม่ อย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับทำเกิดใหม่
อืม
นะครับแล้วก็อันที่ง่ายที่สุดก็คือเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
หรือไม่ก็บางคนก็จัดเชภูมิจัดฮวงจุ้ยที่เราว่ากัน
อืมค่ะ
นะครับ นะบางคนก็ใช้วิธีบวชแล้วสึกออกมาใหม่
ๆ ค่ะ
เราก็เรียกวิธีการใช้พิธีกรรมช่วย
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ว่าเราจะใช้วิธีไหนเนี่ยนะครับไม่ว่าวิธีไหนเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะพ้นเคราะห์ได้จริงไหม
เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่
นะครับไม่มีทางเลย
เราทุกคนอยากรู้ว่า เราหมดเคราะห์แล้วหรือยัง
ใช่ครับเราไม่มีใครทราบว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันหมดเคราะห์หรือเปล่า
อืม
แต่ในทางทัศนคติส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า วิธีที่ดีที่สุดคือเลือกข้อหนึ่ง
ค่ะ
ทำความดีขึ้นไปก่อน
ค่ะ
นะครับส่วนวิธีที่สองเนี่ยเป็นการผสมผสานกันเพราะว่า
ค่ะ
เราเป็นคนไทยเราก็ถือว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ค่ะ
นะครับ ทีนี้มันมีทางเลือกที่3ที่ผมวันนี้อยากจะมาพูดให้ท่านผู้ชม ได้รับทราบ
ค่ะ
นะครับนะ ในเมื่อเราทราบแล้วว่ากรรมเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราใช้วิธีไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันหมดหรือไม่หมดเนี่ย เราลองมาใช้วิธีนี้ดีไหมผมจะลองเสนอดูนะ
นั่นก็คืออะไรคะ?
อันแรกก่อน ข้อหนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องรู้ว่าเราทำกรรมเก่าอะไรมาไว้
อืม
ไม่ต้องไปรู้มันหรอกเราไม่ต้องรู้เราไม่ต้องแสวงหาว่าเราเคยจะมีกรรมเก่าเรามีอะไร
ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ ค่ะไม่ต้องไปหาคนนู้นคนนี้เพื่อต้องการจะรู้อืม
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปหาพระเพื่อให้เขามาหลอกเราเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรไว้
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้พอเราทำข้อหนึ่งแล้วเราไม่ต้องไปสนใจมัน
ค่ะ
มาไว้ไม่ต้องรู้ว่าเรามีกรรมเก่าเรามายึดข้อสอง นะครับเราก็มายึดหลักที่ว่า สิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ย จะมีผลในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเริ่มทำอะไรที่ดีๆในวันนี้เตรียมสิ่งที่ดีๆในวันนี้ส่วนเมื่อวานนี้คือสิ่งที่เราทำมาแล้วเราแก้ไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้เราลำบากอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนพฤติกรรมเราใหม่ก็คือหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมวันนี้ให้ดีๆ
อืม
โดยไม่ต้องสนใจว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
อยู่กับปัจจุบัน
อยู่กับปัจจุบันให้ได้ใช่ครับแล้วเราสร้างสิ่งที่ดีๆในวันนี้
แล้วทุกอย่างจะดีเอง ค่ะ
นะครับทีนี้มาข้อ3นะครับ
ค่ะ
เราจะต้องตั้งจิตอธิษฐานที่มั่นคงนะว่าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ อืม
นะให้เป็นพฤติกรรมที่ดีๆในวันนี้จะสร้างพฤติกรรมแต่สิ่งที่ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
นะพฤติกรรมดีๆเนี่ยนะครับ จะเป็นหนทางไปสู่อนาคตเพราะมันเป็นกรรมดี
ค่ะ ค่ะ
และเป็นปัจจุบันกรรมเพื่อเป็นอนาคตของเรานะครับก็คือรีบทำซะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และข้อ4เนี่ย คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้หมดกรรมโดยสิ้นเชิง
อืม
เปลี่ยนตัวเองนะครับข้อหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนหนึ่งรักษาสุขภาพให้ดี
ค่ะ
อันนี้จำเป็นนะคนเราจะพ้นกรรม
อันนี้จำเป็นที่สุดเลยนะคะ
คนจะพ้นกรรมต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง
จะได้ไม่มีความทุกข์นะคะในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าการใช้ชีวิตแล้วมันจะรู้สึกว่าลำบากรำคาญใจนะคะจะต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนเป็นอันดับแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่อันดับหนึ่งคือเปลี่ยนตัวเองให้สุขภาพดี
ค่ะ
นะอันที่สองเนี่ยก็คือเปลี่ยนนิสัยให้เป็นคน คิดดีใจดีและทำดี
และทำดี
นี่ต้องเปลี่ยนเลย
อืม ความคิดนี่สำคัญเลยนะคะถ้าเราจะเริ่มต้นเปลี่ยนพฤติกรรมเราต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าเหมือนทัศนคตินะคะมุมมองนะคะแล้วก็
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
คอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สร้างพฤติกรรมที่ดีๆ
ใช่ครับ
ออกมา
นะครับและอันที่สามก็คือว่า
นะคะ
พัฒนาอาชีพที่ทำอยู่ให้ดียิ่งขึ้นและมีโอกาสก้าวหน้า
อืมค่ะ
ต้องทำเลยนะเพราะว่าสิ่งที่เราทำวันนี้อาจจะไม่มีโอกาสก้าวหน้าเปลี่ยนอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีโอกาสก้าวหน้าในอนาคตพัฒนาอาชีพเราเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้อันถัดมาก็คือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม ที่สามารถเอื้อประโยชน์ต่อความสำเร็จเราพูดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ของเราพูดหมดแล้ว
<laughs> เราพูดมาแล้วเรื่องชัยภูมิ นะครับและสุดท้ายก็คือการเลือกคบเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายคือเปลี่ยนสังคม
ค่ะมีเพื่อนดีเราก็จะดีไปด้วย
เปลี่ยนสังคมที่ดีใช่ครับและสุดท้าย
อืม
เพิ่มความใส่ใจให้แก่คนในครอบครัวของเรา
ค่ะ
ให้มากขึ้น
ใช่อันนี้สำคัญเลย
ถ้าคุณทำครบทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปสนใจว่ามฤตยูมีกี่ตัว
<chuckles> ไม่ต้องไปกังวลเลยอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่
ราหูมีกี่ตัว นะครับ และดาวเสาร์มีคุณไม่ต้องไปสนใจเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดกับคุณ
ค่ะ มันดีอยู่แล้วคุณทำดีแล้ว
มันดีอยู่แล้ว นะครับ
อืมนะคะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละก็คือสิ่งที่เรา เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้มากกว่าการสะเดาะเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
นี่วันนี้เลยอธิบายทีนี้ท่านผู้ชมท่านนั้นมาหาผมเนี่ยก็อธิบายแกฟังแบบเนี้ย
ค่ะแล้วว่ายังไงบ้าง
แกก็จดไป
ค่ะ
เขาบอกว่าแกลืมใส่ใจครอบครัว
อืมค่ะ
คือหาเงินได้เท่าไหร่แกเที่ยว
ค่ะใช้ให้ความสุขตัวเอง
แต่เที่ยวคือเที่ยวคนเดียวใช่แกลืมไปมองว่าลูกแกก็ยังเล็กภรรยาแกก็อยู่บ้านแกก็เลยนึกได้ว่าผมก็ลืมอ่ะ
ค่ะ
บอกก็เริ่มไปเริ่มต้นกันใหม่
ค่ะ
ครอบครัวเป็นสุข การงานก้าวหน้า
พื้นฐานชีวิตก็เป็นสุข
ใช่ครับและคิดดีใจดีและทำดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะโอ้โฮก็จริงๆฟังแล้วเหมือนจะไม่ยากนะคะแต่ไม่รู้ว่าใครที่นำไปปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ผมมีเพื่อนสองคนทำแบบที่ผมพูดเนี่ย
ค่ะ
นะฮะจากลูกที่ไม่คือเป็นเล็กเด็กเกเรปัจจุบันจบด็อกเตอร์
ว้าวเก่งจังเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วต่อมาเนี่ยชีวิตเขากับสองคนสามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งปัจจุบันไม่เคยทะเลาะกันเลย
เพราะว่าเปลี่ยนตัวเองเนี่ยนะคะ
เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนตัวเอง
อื
แล้วก็เคยไปหาหมอบ่อยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปหาหมอเพราะใส่ใจสุขภาพใช่ครับ
ม เรื่องสุขภาพเหรอคะโอ้โฮนะ
ทั้งหมดเนี่ยคือการสะเดาะเคราะห์ที่ได้ผลแน่นอน
เราสามารถทำทุกอย่างนี้ได้ด้วยตัวเราเองเลยนะคะไม่ต้องพึ่งพาใครเลยอะนะคะเป็นวิธีที่แบบง่ายมาก
ครับ ไม่ต้องเห็นไหมฮะผมบอก เพราะว่าเราปรัชญาของรายการนี้ว่าเราพยายามเสนอทางเลือกให้ท่านผู้ชมช่วยตัวได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
อัตตาหิอัตโนนาโถไม่ต้องพึ่งคนอื่น
ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะก็ไม่ว่าทุกเรื่องราวที่อาจารย์นำมาบอกเล่ากล่าวในรายการนะคะที่อาจารย์ได้สรุปมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมฟังแล้วนำไปใช้ได้ด้วยตัวเราเอง
ใช่ครับ ครับ ครับ
และสามารถช่วยเหลือคนรอบข้างตัวของเราได้ด้วยนะคะก็หลายๆอย่างก็อาจจะไม่ได้เข้าลึกถึงเรื่องของเขาเรียกว่าลำดับความซับซ้อนของโหราศาสตร์มากนักนะคะเพื่อคุณผู้ชมที่อาจจะฟังแล้วไม่มีความรู้เรื่องราวของโหราศาสตร์เลยเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ครับ ครับ ครับแล้วยืนยันนะสิ่งที่แนะนำเนี่ย ทำแล้วได้ผลจริงๆครับ
ค่ะนะคะก็สำหรับเรื่องราวต่างๆนะคะที่อาจารย์ได้พูดมาตั้งแต่ต้นปีนะคะหลายเรื่องราวทีเดียวที่น่าสนใจวันสะเดาะเคราะห์
ก็บอกไปแล้ว
ใช่ไหมคะ เมื่อต้นปีใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับวัน ล้างอาถรรพ์
วันล้างอาถรรพ์นะคะ
วันขอเงินพระจันทร์
วันขอเงินพระจันทร์ก็บอกแล้วนะคะแล้วก็
<laughs> ครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของเนื้อคู่
เนื้อคู่แล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัย
นะคะเรื่องของคนรัก ที่อยู่อาศัยชัยภูมินะคะโอ้หลากหลายเรื่องราวนะคะก็ไปย้อนดูกันได้ใน
ใช่
YouTube นะคะ Miracle Channel TV Thailand นะคะหรือว่าใน Facebook Live สดนะคะก็ทาง Miracle Channel TV นะคะอันนี้ก็จะออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารสำหรับรายการของเราเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ